Okay.
ได้เวลามือหันซ้ายแล้วจ้า
Self-service today.
บริการตัวเองจ้า
Oh.
โอ้ข้าวกำลังร้อนๆเลย อื้อหือ อ่ะตัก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 ลุงตักทีละทัพพีค่ะ หมดทานหมดแล้วค่อยตักใหม่ What we have today?
We've got
มีอะไรบ้างคะ
vegetable omelette.
นี่นี่จ้า
So let's go.
ไข่เจียวผักหรือเขาเรียกอะไรนะแพนเค้ก <laughs> แพนเค้กผักตัดไปจ้าตัดตัดตัดโอ้ยทุกคนน่าทานมากเลยค่ะ
Excuse fingers.
เอาเลยอู้ตัดซะสวยเชียว
See what's in that.
<laughs> Look like pizza <laughs> เหมือนพิซซ่าเลย <laughs> เบะปากมอง บน
No, not pizza. Pancake.
เอาแพนเค้กก็แพนเค้กโอ้ไม่เถียงแล้วเถียงไม่ขึ้นเถียงถึงลุงไม่เคยขึ้นเลยค่ะ
Right, we'll give it a go.
Do you want some sweet chili?
No, it'll be fine. Fine. A little bit of rice with it, see.
Yeah. ส้อมมีก็ไม่ใช้นะเธอ
Excuse fingers.
Have fork, why you use finger?
Is that tomato?
No, carrot.
Oh, carrot. Okay.
<laughs> แครอทค่ะ แครอท cabbage.
Carrot and cabbage omelette
Yeah. Yeah, and egg.
With egg.
Yeah, I want to put a spring onion but don't have.
Okay.
อ้ามเฮ้ยแซ่บจริงไรจริง เมนูต่อไป อันนี้คือ หมูย่างค่ะ อันนี้ หมูผัดพริกแกงค่ะ เมื่อวานไปร้านขายของไทย ไปเห็นมะเขือ ลุงอยากทานหมูผัดพริกแกง อื้อหือสั่งจริงสั่งจัง เราอยากจะใส่อย่างอื่นด้วยนะคะ แต่มันไม่มีเรามีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นค่ะ ลุงน่ะ เป็นคนที่ชอบทานมะเขือค่ะ เป็นคนไทยไปแล้วคนหนึ่ง แค่เกิดผิดที่ <laughs> ไม่ต้องมามองฉันหรอกเธอจัดไป อยากกินก็จัดไป
Right, we got some eggplant
Yes, eggplant.
with some red chili paste
Yes.
and pork.
Yes.
Bon appetit.
Cheers. มะเขือร้อนนะ โอ้ย ก็บอกว่ามะเขือร้อน เอ้ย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 
Mm.
โอ้อร่อย
Good.
ขอบคุณค่ะ แม่บ้านถามลุง ว่า
A little bit zingy.
มีสอง choice ให้เลือกระหว่างหมูผัดพริกแกงกับแกงเขียวหวาน ลุงจะกินอันไหนลุงบอก ฉันไม่ได้ทาน
And some basil.
Yes. ฉันไม่ได้ทานหมูผัดพริกแกงนานแล้ว ขอหมูผัดพริกแกงพุ่นน่ะพูดแล้ว
Mm.
พุ่นเด้ <laughs> โป้งโป้งมาบ่อยเหลือเกิน
Oh,
โอ้เผ็ด
bit nice.
นิดหน่อยนี่หมู
And then we got some
หมูจ้าหมูหมู
with some is that attached to that? Right.
เออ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 
Was I trying to up?
เอาเอาเอาแยกชิ้นส่วนไป หั่นไม่ขาด เป็นไงคะ โอ้เพิ่งจะใส่ปากโป๊กมาแล้ว Just put in your mouth and let it coming. How about food yesterday and today? กับข้าวเมื่อวานกับข้าววันนี้ไงคะ
I think better today.
เออวันนี้อร่อยกว่า
What do you think?
For me, yesterday yummy.
Yeah?
ถามลุงว่ากับข้าวเมื่อวานเป็นไงคะลุงบอกวันนี้ดีกว่า เมื่อวานไปกินข้าวข้างนอกค่ะ กินไปบ่นไปค่ะ เพราะว่ากับข้าวจืดค่ะ อาหารญี่ปุ่นจืด บอกฉันคิดถึงกับข้าวฝีมือเธอจังเลยพุ่นน่ะ โอ้ยเธอเธอให้ฉันพักมั่งเธอ What you prefer today? ชอบอันไหนคะสามอย่างนี้ คิดหนัก เออ เออ <laughs> ชอบหมูผัดมะเขือ เออ What like that? อ๋อ พูดไม่ได้
Everything.
อ๋อทั้งสามอย่างเลยบอกโอ้ this one number one เออ หมูผัดมะเขือ อันดับแรก What number two?
No, there's not number two. Everything's good.
โอ้โอเค โอเค <laughs> รักษาน้ำใจเมียใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ขอตัวไปทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Bye.